ก้อย อรัชพรเปิดใจแล้ว ลั่นหนูจะบาปไหมหลังคนเชียร์คบรุ่นพี่คนนี้ จากที่ทราบกันว่า ก้อย อรัชพรโภคินภากร ตอนนี้โสดสนิทแบบ 100% หลายคนก็ต่างพากันขุดคลิปในรายการต่างๆขึ้นมา จนพากันจิ้นและเชียร์หนักมากเมื่อรู้กันว่า บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว เคยบอกว่าชอบก้อยชมความน่ารักของก้อยกับเพื่อนมานานมากแล้ว จนเพื่อนเพื่อนยุให้จีบ ล่าสุดสาวก้อยได้เปิดใจผ่านสื่อถึงประเด็นข้างต้น บอกว่า ก็เกรงใจพี่เขามากและรู้สึกว่าหนูจะบาปไหม หัวเราะ ขอบคุณสำหรับคนเชียร์ แต่ส่วนตัวคิดว่าปล่อยพี่บี้ไปดีกว่า เพราะว่าเขาน่ารักเขามีทางของเขาถามว่าได้คุยไหม ไม่ได้คุยเลยถามว่ามีทางเป็นไปได้ไหมก็เป็นเรื่องของอนาคต เป็นเรื่องที่ไม่รู้